ครับวันนี้นะฮะ
ทำไมคะจะออกกำลังกายค่ะ
เป็นการ
บริหารหัวเข่าตรงนี้ค่ะ เพราะว่าลูกสะบ้ามันพังนะคะ คุณหมอต้องให้ออกกำลังกายนะคะ ซื้อเลยต้องโยกนะคะ เราจะโยกนี้ทั้งหมด100 ครั้งแล้วเราจะไปเล่นอันนั้นต่อ ตอนนี้เหงื่อแตกแล้วค่ะ ตอนนี้เหงื่อออกซึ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 กแล้วค่ะ
ปกตินี่ท่านี้ใช้บ่อยไหมฮะ
ท่านี้เหรอคะ ก็ใช้อยู่ค่ะเมื่อวานก็ใช้ เมื่อวานก็ใช้เรียบร้อยเลย ต้องถามว่าท่านี้เธอชอบไหม ท่านี้คนถ่ายชอบไหม ฮะ
โอเค
แล้วเป็นอย่างนี้นะท่านี้
อืม